ยังอยู่ไหมฮะ
ครับสวัสดี
ครับ
ครับได้ ไม่ค่อยได้ยินเลยครับ
ไม่ค่อยได้ยินเอาถามกันตรงๆเรื่องเรียนซ้ำชั้นนโยบายเรียนซ้ำชั้นนี่เห็นด้วยหรือเปล่า
ได้ยินแล้วครับได้ยินแล้วครับ อ๋อเรื่องเรียนซ้ำชั้นนี่ผมค่อนข้างเห็นด้วยเพราะว่าสมัยเก่าเราอันนี้ปูนนี้ก็เรียนซ้ำชั้นกันมาทั้งนั้นเลย
ครับ
มัน
เด็กมันจะไม่เสียเวลาเป็นปีเหรอเด็กมันจะไม่มีปมด้อยเหรอฮะหรือว่าเด็กที่ไม่มีสตุ้งสตังค์พ่อแม่ไม่มีสตังค์ให้ไปเรียนพิเศษเขาจะไม่เสียโอกาสไม่เสียเปรียบเหรอฮะ
คืออย่างนี้ครับ ผมคิดว่าเรื่องปมด้อยเป็นเรื่องเล็กครับเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่เดี๋ยวนี้ก็เคยซ้ำชั้นกันมาเยอะแยะไปหมด
ครับ
ถ้าตอนเล็กๆอาจจะมีปมด้อยไปบ้างแต่พอโตขึ้นอาจจะมีมุมานะหมายถึงว่าตัวเองไม่เก่งแล้วทางที่มีปมด้อยทางนี้อาจจะสร้างปมเด่นทางอื่นก็ได้
อืมอืม
ผม
เพราะ ครับ
ค่อนข้าง เห็นด้วยอย่างมากเลยครับเรื่องอย่างนี้เพราะว่าแล้วเดี๋ยวนี้สมัยเก่านะครับตอนที่ผมเรียนประถมใช่ไหมครับเพราะโรงเรียนมันเป็นโรงเรียนคอกม้าคอกช้างอ่ะโรงช้างอ่ะ
ครับ อืมอืมอืมครับ
ป .1 ป.2 ป.3 ป.4 อย่างเงี้ย ครูสอนป.4 ป.1 ก็รู้ป.1 ก็สอนป.1 ป.4 ก็ทบทวนได้คือได้ยินกันหมด
อ่าอ่าอ่า
ก็เป็นเรื่องที่ดีนะผมว่าสมัยเก่ามันนักเรียนเก่งจริงๆแต่ว่าครูเขาเก่งครูอาจจะไม่มีปริญญาเหมือนเดี๋ยวนี้ซึ่งครูอย่างมากก็แค่ม.2 ป.3 ป.1 หรือว่าป.4 ก็เป็นครูได้
อ่าอ่า
แต่ว่าสุดยอดถ้าใครเรียนไม่ได้ก็รับรองว่าตกทุกปีบางคนตกถึง3 ปีเลยครับเดี๋ยวนี้เป็นนายอำเภอเป็นผู้ว่ากันเยอะแยะไป
ครับอืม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 
เนี่ยผมว่ามันพูดไม่ได้เดี๋ยวนี้มันเทคโนโลยีเนี่ยผมคิดว่า เรื่องอย่างนี้นะมันยุคใครยุคมันเราอาจจะถอยหลังก็พอได้ความคิดคนแก่ๆนะครับคุณประจักษ์ครับ
อืม ครับครับแล้วเรื่องที่จะถอดวิชาสาขานาฏศิลป์ออกจากวิชาพื้นฐานโดยทั่วไปอันนี้เห็นด้วยไหมฮะ
เอาเลยครับ โอ้ยผมไม่เห็นด้วยเลย
ไม่เห็นด้วยเลย
ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยเพราะว่าเป็นวิชาที่นิ่มนวลเป็นวิชาประจำชาติเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นก็เหมือนแต่ละภาคนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานก็ย่อมมีประเพณีวัฒนธรรมที่อ่อนช้อยเป็นความเป็นไทยใช่ไหมครับ
ครับ อืมอืม อ่า คือเป็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่นเป็นวัฒนธรรมของประเทศชาติ
เราจะเอาเป็น ครับเป็นวัฒนธรรมที่ดีของประเทศชาตินะผมว่านะครับ
อืมอืม ครับอันนี้ยิ่งมีความจำเป็นเลยยิ่งไม่เห็นด้วยเลยจะไปถอดนี่ไม่เห็นด้วยเลย
อย่างน้อยคนต่างประเทศมา ไม่เห็นด้วยครับไม่เห็นด้วยที่จะต่อรองครับ
อืมอืมอืมแล้วจะให้ไปเป็นส่วนหนึ่งของหมวดสังคมนี้ได้หรือเปล่าหรือต้องแยกออกมาเป็นหมวดของมันโดยเฉพาะเลย
ครับ ผมว่ามันอยากเอามันดีอยู่แล้วแต่มันมาตรงนี้ตรงที่ว่าการสอนณเวลานี้นะ
ครับ
มันไปเรียนพิเศษไปเรียนอะไรต่างๆเหมือนสายว่าตะกี้ว่ามันเป็นการเหลื่อมล้ำต่ำสูงกันอยู่
อ๋ออ๋ออ๋อ
ถ้าจริงๆแล้วเก่งจริงๆครูไม่จำเป็นต้องไปเปิดการสอนพิเศษหรอกเพราะเป็นธุรกิจอย่างหนึ่ง
ครับ
คือสอนพิเศษอย่างนี้แถวผมเคยรู้ว่าครูคนไหนที่สอนนักเรียนเนี่ยนะ
อืมอืม
ไม่ได้ไปติวกับเขาเขาจะไม่ให้เกรดไม่ขึ้น
ครับครับ
มันเป็นหลายเรื่องครับคุณประจักษ์ครับคุณก็คงรู้แหละไม่ต้องพูดออกอากาศอย่างนี้ผมว่าคุณก็คงเข้าใจอยู่
เข้าใจเข้าใจครับเข้าใจเอาละขอบพระคุณนะขอบพระคุณนะครับวันหลังโทรมาใหม่นะขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับไปที่คนอุทัยครับสวัสดีครับ
คนทุกคนทั้งประเทศคงเข้าใจอยู่ครับ ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์
ครับผม
ครับครับครับ
คุณคนอุทัยมองแนวทางที่ดูเหมือนจะเป็นไอเดีย ถึงแม้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะพยายามปฏิเสธอยู่นะแต่ว่าบางคนก็บอกว่าถ้ามันไม่มีระแคะระคายไม่มีแนวทางออกมามันจะกลายมาเป็นข่าวยังไงโดยเฉพาะยิ่งการจัดกลุ่ม พื้นฐานจาก8กลุ่มสาระมาเป็น8กลุ่มสาระวิชา6กลุ่มสาระวิชาเนี่ยมันต้องมีที่มาที่ไป
มันดูแล้วมันยังไงอะมัน ไม่ค่อยปกติแล้วครับ
มันไม่ค่อยปกติใครไม่ปกติครูไม่ปกติหรือว่าระดับนโยบายระดับผู้ใหญ่ในกระทรวงศึกษาธิการไม่ปกติ
ครับ มัน สับสนตรงไหนครับ
หรือไม่ปกติทั้งหมดเลย
มันดูแล้วมัน สับสนวุ่นวายกันคนนู้นก็จะเอาอย่างนี้คนนี้ก็จะเอาอย่างนั้นนะครับมันเลย
อ๋อคือคนหนึ่งก็จะเอาอย่างหนึ่งอีกคนหนึ่งมาก็จะเอาอีกอย่างหนึ่ง
ครับ ครับ
ครูบาอาจารย์กับนักศึกษานักเรียนเนี่ยก็กลายเป็นคนที่รับผลกระทบโดยตรงเพราะต้องรอดูว่านโยบายของคนใหม่จะเอายังไง
ครับครับตรงโดยตรงเลยฮะ
ยังเรียนซ้ำชั้นนี่เห็นด้วยไหมฮะ
โอ้โหแย่ครับยิ่งทำชั้นนี่มันผ่านเงินไปไม่รู้เท่าไหร่ครับพ่อแม่
1515 รอแป๊บหนึ่งฮะ ครับ
เราไปสอบอะไรก็ไม่ได้เงี้ย
1 ปีเนี่ยพ่อแม่ต้องเสียเงินเสียสตุ้งสตางค์เด็กก็เสียเวลา1ปี
ครับพ่อแม่เสียเป็นแสนนะครับ
ครับ
แล้วเงินแสนก็จะหาได้ครับ
โอ้โหเงินแสนเนี่ยกว่าจะได้มาเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆยกเว้นว่าไปทำอะไรผิดกฎหมายอ่ะ
มันโอ้โห ครับ ครับทำนา2 ปียังไม่เห็นเงินแสนเลย
เพราะ ครับ เพราะฉะนั้นเรียนซ้ำชั้นเนี่ยไม่เห็นด้วยแน่ๆครับแล้วจะทำยังไงจึงจะทำให้เด็กที่อาจจะเรียนอ่อน
ไม่เห็นครับไม่เห็นครับ
มีคุณภาพขึ้นอ้าว
ม
ไม่ต้องซ้ำชั้นจะทำไงจึงให้เขามีคุณภาพหรือว่าเก่งขึ้นฮะ
ันต้องแยกแหละครับ มันต้องแยกฮะอย่างเงี้ย
ต้องแลกกับอะไรฮะ
ต้องแยกไปสอนพิเศษนะเอาครูที่ใจเย็นหน่อยมาสอนคนที่ไม่ค่อยรู้
อ๋อ
ค่อยๆ ค่อยๆสอนไป
ครับ
วันนี้เอาครูดุมาก็ยิ่งจำไม่ได้ใหญ่เลย
เอาครูดูมาเด็กก็ยิ่งกลัว
ครับกลัวแล้วก็วุ่นวาย
ไม่อยากจะเรียนหรือเรียนไปก็กลัวไปก็เรียนก็ยิ่งไม่รู้เรื่องเข้าไปใหญ่เลย
ไม่อยากเรียนเลยครูนี่ปั้มเสื้ออย่างนั้นอย่างนี้มันต้องให้คนตลอด
ครับก็แสดงว่ามันขึ้นอยู่กับ องค์ประกอบสำคัญก็คือครูคนที่ถ่ายทอดวิชาให้กับเด็ก
ครับ ครับครับครับต้องคน
ถ้าเป็นครูที่แบบใจดีอารมณ์เย็น ค่อยๆสอนไป ไม่ไปกระโชกโฮกฮากเด็กอันนี้ก็เรียนซ้ำชั้นแล้วเด็กก็จะได้จากเรื่องตรงนี้ไป
ครับ ครับครับต้องได้ตรงนี้
คือเอาครูที่มีคุณสมบัติเป็นครูจริงๆมาสอนเด็ก
ครับ
นะค่อยๆสอนไปแล้วเด็กก็ได้เองแล้วก็สุดท้ายก็ไม่ต้องไปเสียเวลาซ้ำชั้นพ่อแม่ก็ต้องไม่ต้องไปเสียเงินเป็นแสนต่อปี
ครับ ไม่ต้อง ครับ เป็นแสนต่อปีเนี่ยโอ้โหมันลำบากเหลือเกินฮะคนจนนะ
นั่นนะเสียแสนต่อปีเนี่ยโอ้โหคิด
ฝึกมีเงินเดือนกินเขาก็ยังได้ฮะ
นั่นนะสิ
คนทำไรทำนานี่ตายอย่างเดียวเลยครับอาจารย์
คนทำไร่ทำนากว่าจะได้เงินเป็นแสนนะโอ้โหเนี่ย
โอ้โห
ไม่รู้กี่ฤดูกาลเนี่ยจะเก็บเงินได้แสนหนึ่งนะเอาละขอบพระคุณนะฮะขอบพระคุณนะครับ
เลือด ครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณนะฮะอ้าวยังมีสายรออยู่ไหมครับ มีสายรออยู่ไหม1515นะครับ1515อยู่ไหมฮะ
ค่ะอยู่ค่ะ
ครับใครครับ
ค่ะ เนเน่ค่ะที่วันนั้นเคยโทรมาเรื่องแบรนด์เนมจำได้ไหมคะ
เนเน่ จำได้จำได้คุณเนเน่จำได้ฮะผมให้เวลาคุณเนเน่1
ค่ะ จะ
นาทีครึ่งครับ
หนึ่งนาทีครึ่งใช่ไหมคะ
นโยบายเรื่องการศึกษาบ้านเราณขณะนี้คุณเนเน่คิดว่า
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรียนซ้ำชั้นก็ดีหรือว่าจะถอดสาขาวิชานาฏศิลป์ก็ดีเนี่ยมันเป็นคำตอบสุดท้ายจริงหรือเปล่า
อ๋อนาฏ ศิลป์ไม่ควรถอดค่ะเมื่อก่อนเนเน่ก็ไม่ชอบเรียนนะคะแต่ว่าเนเน่เป็นคนที่รำไทยสวยและเพื่อนร่วมชั้นของเนเน่ที่อยู่ทีมกลองยาวด้วยกัน
อืม อ๋อ ครับ
แล้วก็ไปเล่นเป็นหนุมานนะคะตอนนี้ไปเป็นอบจแล้วค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่เป็นนักการเมืองแล้ว
<laughs> ครับ
คือนาฏศิลป์ไทยเนี่ยนอกจากจะสอดใส่ความเขาเรียกว่าความใจเย็นแล้วยังให้ความสวยงาม
อืม ครับ
รวมไปถึงนาฏศิลป์นี่รวมไปถึงดนตรีด้วยนะคะใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับอืม
นาฏศิลป์ไทยหนึ่งไทยสอง ดนตรีไทยเนี่ยเป็นต้นกำเนิดแบบว่าเราจะไปร้องหมอลำอะไรเงี้ยจะไปเอื้อนจะไปอะไรก็ต้องใช้ดนตรีจริงไหมฮะ
ครับ อืมแล้วทำไมคุณเนเน่คิดว่าทางสพทเขาอยากจะตัดออกไปมันเกิดจากอะไรคุณเนเน่มันเพราะอะไรเพราะว่ามัน
และอีกอย่างหนึ่งอ่ะคนระดับโลกอะค่ะ เขาคงจะไม่ใช่คนไทยมั้งคะ
อืดอาดหรือมันเป็นเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่ไม่ชอบอ่ะมันเป็นเพราะเด็กรุ่นใหม่ไม่ชอบหรือเปล่า
หรือ เขาคงไม่ใช่คนไทยมั้งคะเขมรก็ยังอนุรักษ์ความเป็นเขมรเขาเลยค่ะ
อ๋อเขมรเขาก็อนุรักษ์
เขายังอนุรักษ์ความเป็นนาฏศิลป์ขอโทษเถอะค่ะถ้าคุณไม่เรียนรำไทยโรงเรียนเนี่ยแล้วคุณจะไปเรียนที่ไหนอะคะ
อืม อืม อืมนั่นน่ะสิ
แล้วเราจะรำวงเป็นได้ยังไงคะ
อ่าอ่า
ขนาด ขนาดยังไงอะ ไม่รู้เขาอะไรมาคิดนะ
อืม
เอกลักษณ์ของชาติไทยเรา
อ่ามันคือเอกลักษณ์ของชาติไทยเพราะฉะนั้นต้องรักษาไว้อ่ะ
รวมไปถึงนะคะคนเราในตัวเนี่ย ใช่
ครับ
ในตัวเรามันต้องมีทั้งศาสตร์แล้วก็มีทั้งศิลป์ใช่ไหมฮะ
อืมอืม ครับ อืมอืม
แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่มีทั้งศาสตร์และศิลป์เนี่ย แล้วเราจะเป็นชาติได้ยังไง
อ๋อ
จริงไหมฮะ
ครับครับ
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาจะถอดในนี้ไม่เห็นสมควรนะคะถึงแม้ว่าเด็กจะไม่ชอบเรียนก็เถอะแต่ว่าโดยมากเด็กที่เก่ง
อืม ครับ
ในปัจจุบันเนี่ยเคยผ่านการเรียนนาฏศิลป์มาแล้ว
อืม ครับ
หลายๆท่านเคยเข้าร่วมอะไรนะ
อืมอืมอืม
นาฏศิลป์ที่เขาจะมีทุกปีค่ะโขนพระที่นั่งอะค่ะ
ครับ ครับครับเอาล่ะคุณเนเน่พอดีมันต้องจบรายการแล้วล่ะนะวันหลังโทรมาคุยกันใหม่นะคุณเนเน่นะขอบพระคุณนะฮะ
ทุกคนเคยผ่านมาหมดแล้ว ได้ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สิ่งที่คุณเนเน่เสนอมาผมก็จะว่าหลายคนก็เห็นด้วยนะฮะขอบพระคุณนะครับคุณเนเน่ฮะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับนี่ก็คือสาระนะครับผ่านทางรายการชนทุกปัญหากับสามารถสำหรับค่ำคืนนี้นะครับเรื่องพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนนะครับก็รับฟังกันเอาไว้นะครับเพราะว่าหลากหลายความคิดเห็นก็ล้วนแล้วแต่มีจุดประสงค์จุดมุ่งหมายที่ดีสำหรับการแก้ไขปัญหาที่ถูกจุดของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองของเรานะครับนี่คือชนทุกปัญหากับสามารถผมประจักษ์มงศาและทีมงานขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ